ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตเหมือนความฝัน รูปโฉมนมพรรณเหมือนดอกไม้ มันเกิดขึ้นมาในเบื้องต้น มันเบ่งบานในท่ามกลาง มันก็แตกสลายร่วงโรยในที่สุด สรรพสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นอย่างนี้ จะเป็นหมู่สัตว์ก็ดี จะเป็นสิ่งของต่างๆก็ดี มันก็ล้วนแต่เป็นไปในลักษณะไตรลักษณ์ เป็นของไม่เที่ยง ทุกขังอนัตตา พระพุทธเจ้าท่านได้มาตรัสรู้พาหมู่สัตว์ทั้งหลายที่ออกจากวัฏสงสาร พระพุทธเจ้าท่านได้บำเพ็ญบารมีสามสิบทัศมานี้ ยาวนานเหลือเกิน ก่อนที่จะรับพยากรณ์ไม่นับ หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้รับพยากรณ์แล้วที่สั้นที่สุดก็สี่อสงไขยกแสนมหากัป ท่านเด่นด้วยด้านปัญญา แต่อย่างไรก็ต้องสร้างบารมีสามสิบทัศจนเต็ม ส่วนสัทธาธิกะก็ท่านก็จะสร้างบารมีแปดอสงไขยกแสนมหากัปหลังจากรับพยากรณ์แล้ว ก่อนที่จะได้รับพยากรณ์ไม่นับไม่รู้นานเท่าไหร่ ส่วนวิริยะบารมีก็สิบหกอสงไขยกแสนมหากัปหลังจากได้รับพยากรณ์แล้ว ก่อนที่จะได้รับพยากรณ์ก็ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ทุกๆพระองค์ สังสารวัฏนี้พระพุทธองค์ได้เดินทางมา เอาเฉพาะที่เราพอนึกภาพนี้ออก เปรียบเสมือนโลกใบนี้ ทับถมกันด้วยผืนทราย เอาเข็มปักลงไปในช่องว่าง ไม่มีช่องว่างที่พระองค์ไม่ได้เกิด ทับถมกันมามากมายขนาดนั้น พระพุทธองค์เป็นมาแล้วทุกอย่าง แล้วสิ่งที่พระองค์ได้นำมาแสดงนี้ก็เพียงแต่เป็นใบไม้ในกำมือเท่านั้น สิ่งไหนมันไม่มีประโยชน์ พระพุทธองค์ก็จะไม่ตัด พระองค์ก็จะตัดเฉพาะสิ่งที่มันมีประโยชน์ การเบียดเบียนกันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย การที่พยาบาทผูกเวรกันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย เวรต้องระงับด้วยการไม่จองเวร พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าเรารักราหุลลูกเราเท่าไหร่ เราก็รักเทวทัตเสมอเหมือนกัน ไม่มีอะไรแตกต่างกัน ครั้งที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ใหม่ๆนี้ โลกหมื่นโลกธาตุอย่างนี้ก็คือ สว่างไสว ได้ได้รับความอยู่เย็นเป็นสุขด้วยพุทธานุภาพกัน ทั่วถึงกันหมด มันเป็นช่วงสั้นๆ ก็สำหรับสัตว์ที่อยู่ในนรกในอะไรอย่างนี้ก็ถือว่ามันเป็นความสุขที่ มากมาย เพราะว่ามันถูกทำโทษอยู่ตลอด การเดินทางของพระพุทธองค์ก็คือนานเหลือเกิน การแค่ระลึกถึงพระพุทธองค์ด้วย พุทธานุสติแค่เพียงน้อยนิดอย่างเงี้ย จะไม่มีสิ่งไหนที่มาก้ำก่ายเราได้เลย หมายถึงว่าสิ่งสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็น อัปมงคลอย่างเงี้ย จะไม่สามารถมาก้าวก่ายเราได้เลย แต่การที่เราจะระลึกถึงพระองค์ได้อย่างเงี้ย เราก็จะต้องได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้มีความศรัทธา มันถึงจะระลึกถึงได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าหากเราไม่ได้ยินไม่ได้ฟังแล้วอย่างนี้ ศรัทธามันไม่เกิด เราไม่ทำหรอก เราก็จะไปทำอย่างอื่นซะมากกว่า การที่ผู้คนหนึ่งคนกว่าจะได้บรรลุมรรคผลตามพระพุทธองค์ได้ข้ามฝั่งไปได้อย่างนี้ น้ำตาที่เราสูญเสียไปมากกว่าน้ำมหาสมุทร เลือดที่เราหลั่งไหลไปมากกว่าน้ำมหาสมุทร ที่เสียพ่อเสียแม่เสียลูกเสียคนที่รัก ถูกเขาตัดคอ ถูกเขา เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เขาเอาไปทำเป็นอาหาร สังสารวัฏนี้ยาวนานเหลือเกิน พระพุทธเจ้าผ่านไป ที่พระนิพพานนี้ ไม่รู้กี่อสงไขย ไม่รู้กี่ร้อยกัป ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ มากมายเหลือเกิน พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ได้แค่ครั้งละหนึ่งพระองค์ กว่าเราจะมาได้ยินได้ฟังแล้วกว่าเราจะศรัทธานี้ มันต้องสะสมสร้างมานาน วันนี้เราได้ยินได้ฟังแล้วก็ ให้เราเพียรศึกษาฟังควบคู่กับกับการปฏิบัติ หากถ้าเราขาดศรัทธาอินทรีย์ วิริยะอินทรีย์ สติอินทรีย์ สมาธิอินทรีย์ ปัญญาอินทรีย์แล้ว ไม่มีทางเลยที่หมู่สัตว์จะข้ามฝั่งไปได้ หากเราขาดความศรัทธาแล้วเราไม่มีความเชื่อมั่นแล้วอย่างนี้ มันก็จะเขาเรียกว่ามันแข็งกระด้าง จิตมันหยาบ จิตมันแข็งกระด้าง ไม่พร้อมที่จะรับคำสอน ครั้งที่ท่านปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าอย่างนี้ ครั้งที่พระองค์จะได้ไปสงเคราะห์ใหม่ๆ จิตมันก็ยังแข็งกระด้าง ไม่พร้อมที่จะรับ พระองค์ก็ได้แผ่ข่ายพยานไป จากที่มีความเจตนาว่า จะไม่ลุกลับ จะไม่ปฏิบัติอะไรอย่างนี้ พระองค์ไปถึง พระองค์ก็ได้แผ่เมตตาจิตไปให้ทั้งทั้งหมดทั้งห้าท่าน ด้วยความที่พระพุทธองค์ได้สะสมบารมีของพระองค์มามายาวนาน แล้วด้วยความที่เคยเกื้อหนุนกันมาก่อน ความ ความที่พระองค์ได้แผ่พยานไปนั้นก็คือมานะทิฏฐิของท่านปัญจวัคคีย์ก็ได้ลดน้อยลงทุกท่านก็ได้มาถือสิ่งของต่างๆตามหน้าที่ได้ปฏิบัติต่อ แต่จิตมันก็ยังจิตมันก็ยังไม่พร้อมที่จะรับมันยังหยาบมันยังแบบว่าถือตัวถือตนอยู่ถือในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้เข้าใจว่าตัวเองรู้อย่างนี้จิตมันไม่พร้อมที่จะรับฟัง พระพุทธองค์ก็ได้พูดอะไรไปหลายๆอย่างเขาก็ยังดื้อยังยังแข็งกระด้างอยู่ ยันกระทั่งพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าตลอดเวลาที่อยู่ร่วมกันมาหกปีนี้เราเคยได้กล่าววาจาว่าเราตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วหรือ ท่านปัญจวัคคีย์ท่านก็เลยได้ยับยั้งชั่งใจแล้วเลยระลึกตามว่าคำนี้พระพุทธองค์ไม่เคยได้พูดแล้วก็ได้ยับยั้งชั่งใจไว้แล้วก็พระองค์ได้ตรัสว่าให้เธอจงตั้งใจฟังเถอะแล้วเธอก็จะบรรลุมรรคผลได้ในไม่ช้า จิตที่มันไม่มีมานะทิฏฐิมันพร้อมที่จะรับน้ำยอมแล้วอย่างเงี้ยจิตที่มันพร้อมมันค่อยๆอ่อนโยนแล้วอย่างเงี้ยมันจะรับธรรมะได้แล้วมันก็จะเกิดมรรคเกิดผลได้แต่ถ้าจิตที่มันยังหยาบแข็งกระด้างอยู่อย่างเงี้ยมันไม่สามารถรับได้เพราะว่ามันสำคัญว่าในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้เข้าใจว่าตัวเองรู้มันก็จะไม่พร้อมที่จะรับธรรมะที่ละเอียดที่อ่อนโยนเข้าไปในใจได้ที่นำเรื่องเหล่านี้มาเล่าให้ฟังก็คือเพราะทุกวันนี้คือเราได้ยินได้ฟังกันมามากแล้วมานะทิฏฐิเราเยอะเราเราหมายมั่นว่าในสิ่งที่เรารู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกเป็นสิ่งที่ดีเราไปสำคัญตัวในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้เข้าไม่ถึงเข้าใจว่าตัวเองรู้ตัวเองเข้าถึงมันจะไม่พร้อมที่จะรับธรรมะเข้ามาได้เลยจิตมันจะหยาบมันจะแข็งกระด้างอันนี้ที่เล่าให้ฟังคือมันเป็นวิสัยพระพุทธเจ้าที่จะสงเคราะห์ลูกๆหมู่สัตว์แล้วก็บารมีที่พระองค์ได้สะสมมาพระพุทธองค์ก็จะทำได้แต่ถ้าสาวกไปเจอคนที่มีมานะอย่างนี้สาวกก็ต้องปล่อยผ่านไปก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นวิสัยสาวกที่จะไปแก้ไขเขายกเว้นแต่ว่าเขาพร้อมที่จะมาเดินตามเขาก็จะบรรลุมรรคผลได้ การที่เราต้องมามีศีลที่พระองค์ได้ประทานมรรคในมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญาไว้อย่างนี้ ก็มีพระที่ท่านปฏิบัติได้มรรคได้ผลตั้งแต่เบื้องต้นถึงท่ามกลางถึงที่สุดมา รุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย จะมีชื่อเสียงก็ดีไม่มีชื่อเสียงก็ดี ที่ได้เดินตามแล้วก็ได้มาศึกษาพระไตรปิฎกควบคู่กันไป คำตัดของพระพุทธเจ้าจะร้อยกองสมบูรณ์แบบที่สุด แต่เวลาสาวกเอามาถ่ายทอดอย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถจะสมบูรณ์แบบอย่างที่พระองค์ได้ถ่ายทอดไว้ เพราะว่าสาวกก็จะถ่ายทอดได้ตามสติกำลังของตัวเองเท่านั้น เราก็ต้องมาศึกษาเอาในพระไตรปิฎกควบคู่กันไป แล้วเราจะเห็นว่าความสมบูรณ์แบบในพระไตรปิฎกนี้มันยังคงอยู่สมบูรณ์อยู่ ทีนี้เราจะไปถ่ายทอดอย่างเงี้ย เราก็จะถ่ายทอดได้แค่ตามสติกำลังของเรา เราจะไม่สามารถถ่ายทอดได้งามตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางที่สุด แต่ว่ามันก็จะเชื่อมกับคำตัดของพระพุทธองค์ เพราะว่าเราปฏิบัติเห็นมรรคเห็นผลแล้ว เราเป็นสาวกอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ไปขัดแย้งกับใคร ให้เราน้อมมาปฏิบัติตั้งแต่วันนี้เราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ วันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์ การที่เรามามีศีลเนี่ย เพื่อที่จะเราจะมาปรับจิตใจเราเนี่ย ให้มันอยู่ในกรอบอยู่ในเส้นทาง ไม่ไม่มักมาก ไม่หมกมุ่นอยู่ในกามอะไรมากเกินไป ให้มันอยู่ในขอบเขต อยู่พอประมาณ กินพอประมาณ ใช้พอประมาณ มักน้อยสันโดษ อยู่ง่ายกินง่าย หลีกเล้นปลีกวิเวก เฝ้าสำรวมดูจิตใจตัวเองในแต่ละวันแต่ละวัน จากศีลที่เราไม่สมบูรณ์ ศีลเราก็จะตั้งมั่นสมบูรณ์มากขึ้น ต่อไปศีลเราสมบูรณ์ เราเจริญสติควบคู่กันไปอยู่ในระหว่างวัน จะเดินอยู่ จะยืนอยู่ จะนั่งอยู่ จะนอนอยู่อย่างนี้ ทุกๆอิริยาบถที่เราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเนี่ย เราเจริญสติรู้สึกตัวอย่างไม่ว่าอะไร ต่อต่อไปศีลเราก็จะสมบูรณ์ สติเราก็จะตั้งมั่น สมาธิเราก็จะทรงตัว มันไม่มีนิวรณ์ เรามาเดินตามคำสอนพระพุทธองค์ เราทำเหตุถูกอย่างเนี้ย ชีวิตมันจะยอมรับ มันจะรู้เห็นตามความเป็นจริง มันจะไม่จิตมันจะไม่หยาบ มันจะไม่กระด้าง มันพร้อมที่จะรับคำสอนพระพุทธองค์เข้าไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆ พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าธรรมะธรรมะของพระองค์มันลึกซึ้งอัศจรรย์ปาณีต เปรียบเสมือนท้องทะเลอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆดิ่งลึกไปตามอันดับอันดับอันดับ มันจะไม่ได้แบบว่า ชันลงเหมือนเหวทีเดียว มันจะค่อยๆนุ่มลึกไปตามอันดับอันดับจากจิตที่เราอ่อนโยนลงอย่างนี้ เมื่อเรามีศีลมีสติมีสมาธิพร้อมที่จะรับคำสอนแล้วอย่างนี้ พระพุทธองค์ได้มาให้เรารู้เห็นว่า ชีวิตของเราก็คือรูปก็ไม่เที่ยง เวทนาก็ไม่เที่ยง สัญญาก็ไม่เที่ยง สังขารก็ไม่เที่ยง วิญญาณก็ไม่เที่ยง รูปก็เป็นทุกข์ เวทนาก็เป็นทุกข์ สัญญาก็เป็นทุกข์ สังขารก็เป็นทุกข์ วิญญาณก็เป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์ตรงที่มันทนอยู่ไม่ได้ มันไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ใช่สัตว์บุคคลเราเขา มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้นเท่านั้น มันจะรู้เห็นชีวิตตามความเป็นจริง มันจะค่อยๆวาง ค่อยๆเบา ค่อยๆวาง ค่อยๆเบา เมื่อมันวางเบาถึงที่สุด ญาณอย่างรู้มันจะเกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่ มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้า มันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา มันจะมีความสุข มันจะเบา มันจะสบาย อัตภาพนี้ก็จะเป็นเพียงแต่อัตภาพสุดท้ายสำหรับเรา ให้เราน้อมมาปฏิบัติ เราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหน พระธรรมไม่ได้ไปไหน พระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน คำตรัสของพระพุทธองค์ก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้น ให้เราน้อมมาปฏิบัติ เราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเอง วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ